Play Cineplex โรงภาพยนตร์คุณภาพที่คัดสรรภาพยนตร์ดีๆ โดยผู้กำกับจาก gth มาให้คุณรับชมกันถึงบ้าน เสาร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สิบเอ็ด โมงตรงพบกับ Whisper of the Heart วันนั้น วันไหน หัวใจจะเป็นสีชมพู
あなたはさっきの猫くん？
見てた寂しさをしこめて強い自分を守っていこう。
หนึ่งทุ่มตรงพบกับ Laputa Castle in the Sky ลาพิวต้า พลิกตำนานเหนือเวหา
Laputa, a floating island.
An island that floats in the sky?
Yep. Most people think it's just a legend, but my dad actually saw it. Nobody believed him. I am gonna prove that my dad was no liar.
Look, my stone's glowing. It's been in my family as long as I can remember.
อาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สิบเอ็ด โมงตรง พบกับ L Change the World สมุดโน้ตสิ้นโลก
After the end of Kira, a whole new Shinigami was waiting for L.
หนึ่งทุ่มตรงพบกับแฝด
เขาตามฉันมา ฉันเห็นฝาแฝดของฉัน พิมรู้สึกเหมือนเขายังอยู่กับพิมตลอดเวลา
รับชมภาพยนตร์กับ Play Channel ได้แล้ว ผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ Play Channel ช่องบันเทิงคุณภาพจากค่ายหนังอารมณ์ดี gth